เมื่อจอดรถกลางแดด คุณควรจัดการกับที่ปัดน้ำฝนยังไงให้ปลอดภัย คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เราเชื่อว่าคนโดยทั่วไปนะคะ คนใช้รถโดยทั่วไปนะคะ เมื่อ เมื่อต้องจอดรถกลางแดดนะคะ มักจะมีอยู่ทั้งกลุ่มคนที่ยกก้านที่ปัดน้ำฝนขึ้น แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือปล่อยไว้เดิมๆค่ะ ไม่ได้ทำอะไรก็ วางไว้แบบนั้นนะคะ จริงๆก็ไม่มีอะไรผิดหรือถูกนะคะ แต่แค่ว่าคุณนะจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันแค่นั้นเอง และถ้าพูดถึงตามหลักทฤษฎีนะคะ ทุกคนว่าการที่การยกก้านที่ปัดน้ำฝนขึ้นนานๆนะคะ ว่ามันจะทำให้สปริงนั้นมันล้าหรือว่ายืดตัวแบบนี้ค่ะ จริงๆแล้วมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนก็โดยส่วนตัวนะคะสำหรับเรานะคะ ว่าถ้าสมมุติว่าเรายกก้านที่ปัดน้ำฝนขึ้นแบบนั้นนะคะ ว่าในความจริงแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นสาเหตุให้สปริงมันล้าหรือว่ายืดตัวได้ได้ไวขนาดนั้นหรอกค่ะ หรืออีกอย่างว่าถ้ายกขึ้นนะมันจะเป็นเหตุให้ลมพัดแล้วก็ฟาดลงไปจนกระจกแตกได้ขนาดนั้นน่ะสำหรับเราแล้วว่า นั่นมันเป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้แค่นั้นนะคะทุกคนแล้วสรุปสิ่งที่ควรทำคืออะไรว่าระหว่างการยกที่ปัดน้ำฝนขึ้นหรือปล่อยไว้ตามเดิมแบบนั้นคำแนะนำคือไม่ต้องยกค่ะ เพราะการยกขึ้นนะคะ มันทำให้ยางปัดน้ำฝนนะคะ มันโดนแดดเต็มๆก็ทำให้เสื่อมสภาพเร็วขึ้น แล้วคุณก็จะได้เปลี่ยนยางปัดน้ำฝนไวขึ้นกว่าปกติค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วเขาจะมีอายุประมาณหนึ่ง หนึ่งปีถึงสองปีค่ะ ซึ่งหนึ่งปีเนี่ยก็น่าจะเปลี่ยนแล้วค่ะ และอีกข้อหนึ่งนะคะว่าทำไมเราถึงบอกว่าไม่ต้องยกขึ้นให้ปล่อยไว้แบบนั้น เพราะว่าก็ถ้าบังเอิญนะคะว่าการที่ปัดน้ำฝนของคุณนะคะสำหรับรถรุ่นนั้นน่ะ การที่คุณยกขึ้นนานๆ มันอาจจะเป็นเหตุให้สปริงมันล้าหรือยืดไวนะคะ ก็อาจจะทำให้มันเสื่อมสภาพได้เร็วกว่าปกตินั่นแหละค่ะ และเวลาคุณใช้งานแรงในการที่เขาจะปัดนะคะ ก็ไม่เต็มประสิทธิภาพ ซึ่งในที่สุด แทนที่คุณจะได้เปลี่ยนแค่ยางปัดน้ำฝนนะคะ คุณก็จะได้เปลี่ยนทั้ง ก้านที่ปัดน้ำฝนแล้วก็ยางปัดน้ำฝนนะคะ ก็เป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายนะคะ โดยโดย โดยไม่จำเป็นนะก็เป็นทริคเล็กๆนะคะสำหรับการดูแลรักษาอุปกรณ์ ที่จำเป็นนะคะในการใช้รถนะคะสำหรับ มือใหม่หัดขับกับผู้หญิงขับรถ แล้วพบกันใหม่นะคะทุกคนขอบคุณและสวัสดีค่ะ